สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้ขยันโพสหาเงินหน่อยนะคะ เอาแล้วแกจะหนีฉันทำไม ช็อต feel ตลอด <coughs> อ่า Lazada Lazada และอ่า <laughs> แป๊บนึงนะคะ Lazada และ Affiliate นะคะ อ่ะ ไปแล้วค่ะ อ่า เขาจะต้องแบบว่าที่ว่าเราสมัครหาค่าคอมมิชชั่นใช่ไหมคะ ถ้ายอดขั้นต่ำถึงห้าร้อยบาทเนี่ย เขาถึงจะอนุมัติหลังจากที่ยอดขั้นต่ำเปอร์เซ็นต์ที่เราขายได้ห้าร้อยบาทหลังจาก หลังจากได้ห้าร้อยบาทเป็นเวลา อ่า สามสิบถึงสี่สิบห้าวันหรือ สี่สิบถึงสี่สิบห้าวันอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ เขาถึงจะอนุมัติข้อมูลเราไม่ว่าจะเป็นที่อยู่บัญชีธนาคารข้อมูลภาษีอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะโอนเงินให้นะคะ ซึ่งพอมันได้ครบห้าร้อยใช่ไหมคะ เราก็เช็ค เช็ค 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 เมื่อไหร่จะโอนมาเนาะ เมื่อไหร่จะโอนมาเนาะ ก็ยังรออนุมัติอยู่ จนแบบว่าเลิกเช็คแล้ว แล้วประมาณอาทิตย์ที่แล้วประมาณที่ยี่สิบเศษๆนะคะ ก็ขึ้นแจ้งว่าข้อมูลทั้งหมดได้รับการอนุมัติแล้ว แต่ว่าเงินยังไม่เข้านะคะ ถ้า Lazada ฟังอยู่ ช่วยโอนคอมมิชชั่นหน่อยนะ แม่ขอสัญญาว่าจะเป็นผู้ซื้อและขายที่ดี ส่วนมากออเดอร์ที่ได้มานะคะ ซื้อเองเท่านั้นแหละค่ะ แล้วก็กินเปอร์เซ็นต์ไป โดยใช้ account ของเราเป็นคนแชร์ลิงก์นะคะ แล้วก็ใช้ account ของลูกเป็นคนซื้อค่ะ ได้เปอร์เซ็นต์ชิ้นละบาทสองบาท แล้วก็บางทีก็คนรู้จัก บางทีก็เพื่อนๆบอกเออ อยากได้อันนั้นอันนี้ อ่า ซื้อให้หน่อย เราก็เข้าไป copy ลิงก์ของที่เขาจะเอามา อ่า ที่ว่ามันจะมีรหัสของเราใช่ไหมคะ แล้วก็ส่งให้เขาเลือก พอเขาเลือกอันนี้ปุ๊บ เราก็ให้ลูกสาวเป็นคนสั่งให้ เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์มา ซึ่งตอนนี้เหนื่อยใจมาก หวังว่าจะไม่ฟ้องนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องจริง ตอนนี้ก็เลยมา อ่า สมัครเพิ่มอีกอันนึงเป็นของ Shopee Affiliate นะคะ คือ อ่า เขา เขาค้าขาย เขากินเปอร์เซ็นต์กันจนตลาดวายไปแล้วนะคะ แม่เพิ่งจะมาสตาร์ทค่ะ คือช้า ช้าทุกย่างก้าว เพราะว่าคือบางทีอย่างเหมือนบัญชี TikTok อะเนอะ เราก็ไม่ได้คิดว่าแบบมันจะบูมได้ขนาดนี้ คือแบบเหมือนมันไม่ใช่แนวเราอะ แต่จริงๆแล้วพอเราเปิดใจทำอะไรสักอย่างนึง เข้าไปดูจริงๆ มันก็มีอยู่นะ มันก็เป็นแบบกรุ๊ปของเรา โซนของเรา เมื่อเมื่อก่อนคาดหวังกับ YouTube แล้วก็ ไอ จี แล้วก็เพจนี่แหละค่ะ เพจเปิดมาห้าปียังตามยังตามไม่ถึงสองร้อย สามร้อยเลย อ่ะ พูดเรื่อง ไอ จี เนาะ ไอ จี เป็นเพจสังเกตได้ อ่า ตอนนั้นคนฟอก็ห้าร้อยกว่าแล้ว ทีนี้ก็พอพอมาทำช่อง YouTube ใช่ไหมคะ โอ้ยจะรีบไปไหน อ่า ทำช่อง YouTube เนาะ ก็เลยแชร์ แชร์ลิงก์ YouTube ไป แล้วทีเนี้ยใน ไอ จี เราก็จะมี ไอ จี แมว แล้วก็ ไอ จี ส่วนตัว ไอ จี ส่วนตัวไว้ตาม ไว้ตาม follow ไว้เอา อ่า ไว้กดไลค์ช่องตัวเอง <laughs> ทีนี้มันก็มีผู้ชายญี่ปุ่นมาทำงานที่ลาดกระบังเนาะ วิเกิดที่หลังเราเยอะเลยเป็นแบบว่า น่าจะเจ็ดแปดปีได้ เขาก็มาตาม ไอ จี แมวเราอยู่ ทีนี้พอแชร์ พอแชร์ว่ามีช่อง YouTube นะ แล้วเสร็จเราก็ออกจาก ไอ จี ไอ จี แมว ก็ไปเอา ไอ จี ส่วนตัวมาเพื่อที่ว่าจะกดไลค์ จะกดไลค์โพสต์ของตัวเอง ทีเนี้ย อ่า หนุ่มญี่ปุ่น เขาก็เลยมาคอมเมนต์บอกว่าช่อง YouTube คุณเหรอ โอ๊ย อะไรจังเลยประมาณเนี้ย ด้วยความที่เผลอนะคะ มันเบลอ ก็เลยใช้ ไอ จี ส่วนตัวบอกว่าใช้แล้วเนี่ย ฉัน ฉันทั้งตั้งแบบ account ตามฟอร์ของตัวเองเป็นทั้ง ไอ จี ทั้งเพจทั้งอะไรเลย ทีนี้ อ่า ตัวนั้น ไอ จี ส่วนตัวเนาะ มันก็จะเป็นรูป เป็นรูปของแม่เองนะคะ หน้าโปรไฟล์ ทักมาเลยจ้า ก็ทักมาคุย คุยแล้วก็เออ เขาชอบแมวเขามาต่างบ้านต่างเมือง อ่า เขาก็คงอยากมีเพื่อนแหละ แล้วเขาก็คนรักสัตว์ ทีนี้เขาก็ส่งรูปมาให้ดู แต่ว่า ไอ จี ก็ตั้งเป็น private นะคะ เราเคยเข้าไปส่องอะ แต่ว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ได้กดขอ เอ่อ ยื่น ยื่นคำขอติดตามนะ คือเขาตั้งเป็น private แต่เขาก็จะส่งมา ดี เอ็ม มาตลอดว่า เนี่ยเขาเจอแมวจร เขาเจอไอ้นี่เขาแบ่งแมวจร แล้วก็คุย คุย คุย คุยได้สักประมาณเดือนหนึ่ง วันหยุด ทักมาถามว่ากินข้าวไหมจ๊ะ เออ เราก็เลยบอกว่าที่บ้านมีข้าว คือ คือยังไม่ได้อธิบายต่อว่าเออฉันไม่ใช่คนโสดนะ ฉันมีครอบครัวนะ เนาะ อ่า มันไม่ใช่ว่าพี่เทนะคะ นาง unfollow ไอ จี แล้วก็บล็อกเลยจ้ะ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ว่าโดนเท คือเหมือนกับถีบคว่ำเลยอะ ตอนแรกก็ลืมไปแล้วแหละ ทีนี้พอดีอยู่ใน TikTok เมื่อวานไปส่องไปเผือก เขาพูดเรื่องหนุ่มเกาหลี แล้วก็บอกว่าเราไม่เคยเจอ คนเขาก็มาแชร์ว่าเจอคนเกาหลีเป็นไง แล้วบอกว่าเรามีเพื่อนนะ เป็นสาวดอกไม้ก็สอนภาษาสอนอะไร อ่า ก็คุยกันมาหกเจ็ดปีเป็นเพื่อน นางเวลานางมาไทยนางนางก็แวะมา แล้วเวลา นางก็จะบอกว่าไปเกาหลีไหม ไปดึงหน้าไหม ไปทำรีจูรันไหมอะไรตลอด ซึ่งอันนั้นก็คือคือเพื่อนเพื่อนจริงๆนะคะ เพื่อนสาว ก็เลยมาแบ่งปันประสบการณ์ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า อ๋อ ตอนฉันมี ไอ จี ฉันเคยมีหนุ่มญี่ปุ่น มาตามฉันอยู่พักหนึ่ง อ่ะค่ะ ทีนี้ก็มาต่อเรื่องเรื่องอ่าเป็นค่าคอมมิชชั่นเนาะ Affiliate ทีนี้ก็มาสมัคร Shopee ทีนี้อีเมลเราเมื่อก่อน เมื่อก่อนซื้อพื้นที่จาก Google นะคะ ทีนี้ก็คือแบบว่าทุกอย่างพี่ดึงไป save หมดเลย เราก็เลยไม่ซื้อพื้นที่แล้ว อ่า พอจะยื่นคำคำร้องสมัครเป็น Affiliate ใน Shopee เขาก็จะส่งอีเมลมา อีเมลเต็มจ้า ทำยังไงก็ทำไม่ได้ ก็เลยมาต้องทำอีก account หนึ่งขึ้นมา แล้วก็มานั่งไล่ไล่ไล่ลบภาพ ด้วยความที่ว่าเราไม่อยากจะเสียตังค์อะค่ะ ถามว่ายากไหม ยากจนแทบอยากจะร้องไห้เลยสมัครอะแต่เขาบอกว่าถ้าคุณสมัครเสร็จแล้ว รออนุมัติ สี่ถึงห้า วัน ไม่ถึง ยี่สิบ นาที พอสมัครเสร็จอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะมีโพสต์ของ Shopee ด้วยนะคะ จนตลาดเขาจะวายและดิฉัน เอามาให้แม่ เอามาให้แม่แม่ ช่วงนี้จะโพสต์ขายของบ่อยหน่อยนะคะ ทั้งค่าเปอร์เซ็นต์ ทั้งค่านายหน้า ทั้งขายพระของพ่อบ้านด้วย เพราะว่าเตรียมทุนไว้อยากออกไปอยู่ต่างจังหวัดกันแล้ว ช่วงนี้ค่าข้าวหมาค่อนข้างจะหนัก เพราะว่าทั้งหมดหกตัวเลยที่ไม่ใช่หมาเรา ก็เลยคุยกับพ่อบ้านบอกว่าถ้าเราไปอยู่บ้านสวนจริงๆอ่ะ ไอหมาสองตัวที่มีเจ้าของแต่เจ้าของเขาปล่อยให้นอนนอกบ้านวิ่งไล่รถนี่เอาไง จะขอไปด้วยไหมเจ้าของเขาจะให้ไหมพ่อบ้านเลยบอกว่ามีหรือเขาจะไม่ให้ทุกวันนี้ก็มากินข้าวกับเราอยู่แล้ว แล้วก็ไอ้สองตัวที่ว่าที่ว่าอยู่อีกซอยนึงที่มากินข้าวทุกคืนเนี่ยนะคะ ตอนแรก ตอนแรกมา มา ช่วงอาทิตย์ที่แล้วอ่ะห้าโมงกว่าก็มาแล้วแล้วก็ขังไว้ในสวนกินข้าวเสร็จก็ปล่อยเขาฉี่เขาอึแล้วก็เล่นอยู่เขาข้างในแล้วก็พอสักประมาณสองทุ่ม เขาตื่นเราก็ให้เขากินอีกยกนึงแล้วค่อยปล่อยกลับ ทีนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นสองสามวันที่ผ่านมาดูเขาตื่นตื่นกลัวกลัวแล้วก็มามาเที่ยงคืนนี่คือแม่ต้องถ่างตาคอยถึงเที่ยงคืนทุกวันเมื่อคืนก็ลองขี่รถไปดูนะคะไปถึงตรงสะพานที่บอกว่าเขาเคยนอนอยู่ไม่มีก็เลยขี่รถกลับแล้วก็มานั่งส่องกล้องกล้องนี้ก็ซื้อผ่าน Lazada นี่แหละค่ะเพื่อที่จะดูหมา ไม่ได้ดูโจรดูขโมยอะไรหรอกเพราะว่าขี้เกียจส่องหน้าต่าง บางทีพี่ฝ้ายเขาก็หลับเขาก็ไม่เรียกทีนี้พอเขาเดินมาถึงหน้าบ้านใช่ไหมคะกล้องมันก็จะเตือนว่า อ่ามีสิ่งบุกรุกมีสิ่งเคลื่อนไหวแล้วก็เห็นแล้วว่าเป็นเขาเราก็ลงไปเอาข้าวให้ เราก็เลยบอก ก็เลยคุยกับลูกบอกว่า บางทีก็เหนื่อยอะเหนื่อยที่แบบว่าต้องมานั่งคอยแทนที่จะได้นอนแบบว่า คือแมวจะกวนใช่ไหมคะแต่ทีนี้พอแมวไม่กวนกลายเป็นว่าเราต้องมานั่งอดนอนถ่างตาคอยหมาพวกนี้มากินข้าวแต่พอนึกไปนึกมาก็เออ กว่าจะได้กินข้าวแต่ละมื้อต้องเดินมาแล้วถ้ามาแล้วเราไม่ให้อ่ะก็คงผิดหวังเหมือนเวลาเราผิดหวังอะไรหลายๆอย่างน่ะเลยบอกเออเออ ทนทนไป เดี๋ยวไปอยู่บ้านสวนเมื่อไหร่ก็ให้คนมายิงยาสลบไปแล้วก็เอาไปทำหมันเอาไปฉีดยา แล้วก็จะได้อยู่ด้วยกันสักทีจะได้ไม่ต้องพะวง เพราะ เพราะคือ ยังไงอะ เคยให้กินแล้วพอไม่ให้กินมันก็อดไม่ได้นะนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถอนเงินได้แล้วจะมาทำทำคลิปถอนเงินจาก Lazada Affiliate ให้นะคะคือตอนแรกข้อมูลก็ต้องภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะทีนี้พอดีช่วงสิบสามตคที่ผ่านมาเพราะแม่เกิดสิบสี่ตคเนาะ อ่า ไปทำบัตรใหม่แต่ในของ True Money อ่ะก็จะแจ้งเลยบอกว่า ข้อมูลของเรามันหมดอายุแล้วเพราะเหมือนเขารู้ว่าบัตรเรามันต้องทำใหม่ต้องไปอัปเดตข้อมูลใหม่แล้วก็เลยเอาอาศัยข้อความตรงนั้นของ True Move นี่แหละ True Money นี่แหละมาอัปเดตบัตรประชาชนของเราใหม่ใส่กับใน Affiliate นะเนาะ แล้วก็ใส่บัตรประชาชนใหม่ใส่อะไรเข้าไปใหม่ที่เราไปทำมาใหม่อ่ะ แล้วข้อมูลทั้งหมดก็เป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าเราก็ค่อนข้างจะสงสารแอดมินอยู่นะ อ่าคือจริงๆมันเป็นที่ระบบแอปแอดมินก็ลูกจ้างแหละ แต่คือในเมื่อเรา contact หาคนอื่นไม่ได้แอดมินก็คือแบบต้องยอมรับแบบ ข้อความคอมเมนต์แต่ละอย่างไป แอดมินก็สู้ชีวิตเราก็สู้ชีวิตแต่ระบบสู้กลับอีก อยากทำคลิปยาวๆนะคะ คลิปยาวๆที่แบบว่าเดินเล่นวิ่งเล่นประมาณว่าวันหนึ่งอยู่กับแมวทำอะไรมั่ง แต่ทีเนี้ย ขี้เกียจตัดยอมรับเลยว่าขี้เกียจตัด เอ๊ก็เลยแบบว่า เอาแบบเรียวๆไปแล้วกันเนาะ คือจริงๆแล้วการเล่นใช้ชีวิตกับโซเชียลมีเดียถามว่า toxic ไหมก็มีบ้างนะคะ แต่ว่า มันก็เป็นบางอย่าง อย่าง อย่างเรารักหมารักแมวสงสารหมาสงสารแมวอย่างเงี้ย แต่พอไปเจอช่องที่แบบว่าใน TikTok เนาะที่เขาแชร์มาหมาโดนตีหมาอะไรอย่างเงี้ยแบบ คือเราเครียดหนักเข้าไปอีกอะกลายเป็นว่าแทนที่เข้าไปแบบ ตอนแรกก็สงสารก็โอนช่วยแล้วก็มีมาแบบเดี๋ยวก็เคสนั้นเคสโน้นมาต่อเรื่อยๆเราก็เลยเออบล็อกดีกว่าเพื่อความสบายใจเพราะแค่หมาแมวในซอยที่เราเห็นทุกวันนี้เราก็เครียดมากพออยู่แล้วนะคะ แล้วก็มันจะมีบางช่อง ที่แบบว่าทะเลาะกับหลัวทะเลาะกับแม่หลัวก็คือแบบ คือแรกๆเราก็แบบสู่รู้แบบอยากรู้เรื่องของเขาแหละทีนี้พอเสพไปเสพมา รู้สึกยังไงไม่รู้เราก็บล็อกเลยเพราะว่าเอาสุขภาพจิตเราเป็นหลัก ซึ่งเขาก็บอกแล้วบอกว่าเล่นโซเชียลมีเดียอย่างมีสติ ก็คือคุณต้องรู้เท่าทันมัน เราก็เลยเออถ้าช่องไหนที่แบบว่าตามแล้วแบบเครียด เราก็เลิกตาม แต่ถ้ามันยังขึ้นฟีดอยู่เพราะว่าเราเคยดูเราก็ไปกดล้างข้อมูลมันมีตรงตั้งค่านะนะคะ แต่ถ้ากดว่ามันยังขึ้นมาอีกก็บล็อกไปเลยค่ะง่ายดี อ่ะลูกชายนอนแล้วนะคะตอนนี้ แต่เราก็เข้าใจเลยเนาะ อ่าอย่างคนคอมเมนต์น่ะ เขาก็แบบคิดยังไงเขาก็คอมเมนต์อย่างนั้นเพราะถือว่าในเมื่อคุณเปิดช่องเป็น public แล้วคุณก็ควรจะนี่แต่สำหรับเจ้าของช่องอย่างเราอ่ะบางครั้งเราก็เคยมีหน่อยเหมือนกันแบบว่า แบบ เจอบางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่การพิมพ์ของเขาอ่ะ เราก็มีทางเดียวคือตั้งระบบให้เป็น เอ ไอ ตรวจจับ คำที่ไม่สุภาพแล้วก็ให้ลบไปเลยแต่มันก็จะมีบางอันที่เขาไม่ได้ใช้ถ้อยคำไม่สุภาพแต่แบบว่าคอมเมนต์แบบผู้ดีผู้ดีแต่เจ็บจี๊ด เราก็เลือกที่จะ ไม่ตอบบางทีก็บล็อกเหมือนกัน คือ คืออ่านบ่อยๆมันก็รู้สึกแย่ๆเหมือนกันนะคะอย่างเมื่อก่อนที่เขาจะมีมาคอมเมนต์น่ะ ทำไมต้องขังกรงทำไมต้องขังกรงฉันก็ไม่อยากขังกรงหรอกค่ะแต่ในเมื่อปล่อยแล้วมันกัดกันน่ะแล้วแผลขนาดอยู่ในกรงอย่างเงี้ยก็ยังแหย่กันจนเป็นแผลแล้วหาหมอ หาหมอเงินมันยังหาได้แต่ว่าทุกครั้งที่แบบว่าเราเห็นหมาเห็นไอ้เห็นรอยแผลของแมวเราอะถามว่ามัน มันความรู้สึกมันดิ่งเหมือนกันนะ คือเราก็เลี้ยงดีทนุถนอมแล้ว เลิกงานกลับมาเหนื่อยๆจะได้แบบ เห็นเด็กๆอยู่กัน happy จะได้ชื่นใจเห็นแผล เห็นแผลอีกแล้วแผลรักษาไม่หายเดี๋ยวหอบหาหมอเดี๋ยวหอบหาหมอกินแต่ยา เราก็เครียดเหมือนกันน่ะ อ่า ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องแบบคอมเมนต์ชมอย่างเดียวนะ เราก็เข้าใจอยู่ แต่ก็คือ คิดสักนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าเราก็เคยไปคอมเมนต์ช่องอื่นนะ แต่เราก็คือไม่ได้ทำให้แบบว่าเจ้าของช่องเขานี่แล้วเราก็ไม่ได้ชมเขาด้วย ก็คืออันไหนที่แบบมันฝืนความรู้สึกเราที่มันแย่ เราก็แค่ไม่ดู เราก็แค่ข้ามผ่าน หรือถ้าเรารับไม่ได้เราก็บล็อกช่องนั้นไปแค่นั้นน่ะ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดไปนะคะ ตอนแรกเห็นเห็นช่องอื่นเขาทำแบบว่าชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ เอ่อ one day with a cat อย่างเงี้ย คืออยากทำนะ แต่คือหนึ่ง ไม่อยากให้มันติดตัวเอง สอง ขี้เกียจตัดต่อ ก็เลยได้แค่นี้แหละ คลิปเมาส์ไปแบบไม่มีอะไร ซึ่งแมวก็ให้ความร่วมมือมากเลยหนีกล้องตลอดนะคะ อ่ะ ตอนนี้มันก็ตายใส่กล้องไปแล้ว หนี หนีไม่รู้จะกี่หนียังไงนะคะ เขาบอกว่าถ้าอยากให้บ้านสะอาดต้องเลี้ยงแมวเลี้ยงหมา เพราะเราจะทำความสะอาดทุกวัน แต่คือทำความสะอาดจนแทบบ้านะคะ จัดแล้ว หาความมินิมอล อ่า อะไรนะ หาความมินิมอลไม่มีเลย มีแต่แอนิมอลทำให้รกหมดเลย บางทีก็แบบเออ เก็บได้ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ เอาอีกแล้ววิ่งเขี่ยวิ่งเขี่ยกันออกมา จริงๆอยากจะไลฟ์สดนะ แต่ทีนี้คือ พอเวลาไลฟ์แล้วไม่มีคนดูมันก็แบบนอยเหมือนกัน แต่ก็เข้าใจอยู่เนอะ ใครจะเสียเวลาเติมเน็ตมาดูอะไรเงี้ยก็เลยอืมทำเป็นคลิปยาวแล้วกันดูก็ดู ดูก็ขอบคุณไม่ดูก็ไม่เป็นไร อ่า เดี๋ยวกัน เดี๋ยวจะแปะของขาย เดี๋ยวจะแปะของขาย เอ้ยจะเป็นโพสต์ดีกว่า ขี้เกียจมาแทรกคลิป เพราะว่าคลิปมันยาวแล้วตัดต่อยาก จะเป็นพระนะคะ แล้วก็เป็นอะไรนะคดมะพร้าว แล้วก็ที่ดิน ที่ดินที่อุบลราชธานีค่ะ ที่อุบลนี่ขายสองล้านกว่านะคะ ที่หกไร่เศษ ถ้าใครสนใจก็เหมือนเดิมแหละค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งสี่สองหกหนึ่งสี่ห้าห้า มิดไม่ต้องโทรมานะจ๊ะ ไม่มีอะไรตอนนี้มีแต่หนี้ค่ะนี่ หนี้ทั้งนั้น หนี้เพียวๆ นะคะ คนสวย คนสวยมาช่วยแม่ นี่แมว อ่ะ นู่น แม่โยนไปนู่นแล้ว เอา เธอ เธออย่าบังกล้องฉัน เห็นเขาทำคลิปแบบว่าตื่นขึ้นมาตั้งกล้องพับที่นอนเก็บห้องให้อาหารแมวเราเคยพยายามจะทำแล้วนะคะแต่ทำไม่ได้ แต่ทำไม่ได้อยากทำเหมือนกันแหละแต่ทำไม่ได้ คือมันต้องมาเดินเช็คกล้องอะค่ะว่าโดนติดตัวเราไหมติดอะไรไหม เนี่ยนะคะตอนนี้อันนี้ก็ซื้อจาก Lazada นะคะหกสิบกว่าบาทรูดขนแมวจากพรม ได้เยี่ยมมาก เพราะขายบ่อยๆก็อย่าเบื่อนะคะเรามาขายอ่าสะดวกซื้อกดซื้อเพราะว่าไม่ได้มาขออะค่ะ เนาะ พูดเรื่อง TikTok เนาะ อ่าช่องใหม่ที่เพิ่งเปิดอาทิตย์ที่แล้วถึงขั้นกับอึ้งแล้วก็จึ้งมากยอดฟอร์แบบจากร้อยกว่าเนาะขึ้นแบบรัวๆๆๆพันอัพแล้วพอเราไม่กดติดตามกลับ วันนี้ยอดลดเหลือเก้าร้อยคือในความรู้สึกเราคิดว่ามันไม่ใช่ที่บอกว่าคุณ คุณฟอร์มาเราต้องฟอร์กลับคือมันมันบังคับกันไม่ได้บางช่องเป็นแบบว่าที่เขามาฟอร์เราใช่ไหมคะพอเข้าไปส่องแล้ว อ่าอวดผัว ส่วนเรา ผัวไม่น่าอวดก็เลยอวดไม่ได้ ย้วยยิ่งกว่ากล้วยนะคะตอนนี้ <laughs> อะไรฝ้ายนินทาพ่อแกแกรับไม่ได้ใช่ไหม เมื่อก่อนหืม หล่อเฟี้ยว ปัจจุบันตัดมาเหมือนกับกล้วยเหมือนกับกล้วยที่แบบว่า เอาไว้หิ้งพระแล้วแบบ หลายวันแล้วลืมเอาลงอะค่ะอย่างนั้นเลย <laughs> ซึ่งถามว่า เราก็ เราก็ไม่อยากตามอะค่ะเห็นอย่างนั้นแล้วอะ รู้สึกว่าตามแล้วมันเสียสุขภาพจิตแล้วบางคนก็อ่า มาแล้วก็มีปัญหากับแม่สามีกับย่าสามีแล้วก็คือมาโพสต์อะแล้วจะให้เราตามเราก็ไม่ตามอะรู้สึกว่ามัน มัน มันตามแล้วมันพอมันขึ้นฟีดมาแล้วเราปวดจิตอะกดไลค์ไม่ได้ด้วยก็เลยเออ พอเราพอมาตามแล้วเราไม่ตามกลับคุณจะ unfollow ก็ไม่เป็นไรก็เข้าใจอยู่อ่าโดนแล้วค่ะ ก็เลยมาบอกไว้ก่อนนะคะว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปจะมีจะมีของ Shopee มาโพสต์ใส่ด้วย อย่าเบื่อนะคะมันไม่ใช่ลิงก์มิจฉาชีพมันเป็นลิงก์แปะขายของที่แบบว่าพอคุณกดซื้อเข้าไปมันก็จะขึ้นรหัสว่าผู้แนะนำคือแม่พี่ฝ้ายก็ไปช็อปไปตำกันได้นะคะสำหรับคลิปง่อยๆไร้สาระวันนี้เออเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัดคลิป ทุกข์ของผู้บริโภค เป็นเป็นมาหลายคลิปคลิปก่อนหน้าโน้นก็กับค่ายมือถือเนาะ เดี๋ยวเที่ยวนี้ก็กับค่ายมือถืออีกแหละแต่แม่งก็มีให้เลือกอยู่แค่สองค่ายสามค่ายเองก็มีปัญหาตีเขาไปให้หมดถ้าตีครบสามค่ายปุ๊บนี่คือคงต้องแบบ ใช้อะไรอะจดหมายอย่างเดียวเหรอ เพื่อนเพื่อนฝูงหายหมดอ่ะสำหรับคลิปนี้นี่นะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเที่ยง อันยอง ใจ กลางวันเป็นเวลาพี่ไฟเข้ากรงนะคะ อ่ะส่วนอันนี้เต้าอ้วน ไอ้อ้วนมันจะชอบขึ้นมาตรงเนี้ย อ่าไอ้เครื่องที่เป็นระบบอ่าอัตโนมัติก็คือยกลงไปข้างล่างแล้วนะคะเพราะเพราะว่าพากันขึ้นเหยียบเดี๋ยวก็ปรับเดี๋ยวก็ปรับจนเครื่องมันจะพังเอาระบบอันเนี้ย แบบใช้มือ มันก็มากดตรงปุ่มตรงเนี้ย ปุ่มตรงเนี้ยปุ่มที่ว่าสวิงหมุนไม่หมุนแล้วก็กด ปิดปุ่ม on off ของเขาไอตัวที่อยู่ในกรงก็โวยวายไปนะคะบางทีได้ยินเสียงร้องขึ้นมาไม่ใช่เลยหรอกไอ้อ้วนปิดพัดลมเขาปิดพัดลมไม่พอ กดให้มันส่ายส่ายแล้วพอลมไปทางอื่น แล้วก็ หนีของเขาตัวที่อยู่ในกรงมันก็ร้อนนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะฝากถึง Lazada ด้วยนะคะโอนคอมมิชชั่นให้ดิฉันเบิกได้ด้วยค่ะค่า อ่าดอกเบี้ยแบงค์คอยอยู่ค่าอาหารแมวคอยอยู่ค่าคุณหมอคอยอยู่พี่ไฟต้องไปหาหมออีกรอบแล้วนะคะแผลไม่หาย ขอบคุณค่ะ